เอื้อยให้เฮา
อ้าวมันบ่กินอันนี้บ่นะสู มากิน
เฮาบ่อยาก
<laughs> บักเน่าอันนี้มือเฮ็ดหลายผัดบ่อยาก
ท้องมันสิแตกแล้ว
พี่น้อง
มือทั้งหยอดขึ้นว่างว่า
หนึ่งเฮ็ดอีกแล้วจ้ามื้อนี้จ้า
ท้องมันสิแตกจ้ะ
มึงเนี่ย
อ่ะ
อืม
กินกินกินให้มันเบิดเนี่ยเอื้อย
เอาข้าวหน่อยติเลย บ่กินบักหลาบ่กินนะ
มาเด้อมาเด้อไม่เชื่อคือว่าเออ
ไอ้อ้วนมากินข้าวนำ
อืมเอาบ่อยากท้องมันสิแตกแล้วเจ้าสิพาไปหา
เบิ้ง
ไอ้
หมอ
เขาเอามาทางเพียนนึงลูก
อ้วนเจ้า เอาเฮ็ดมาให้ข่อยกินให้นำมากินเฮ็ดนำ
มามากินเนี่ย
ยังไห้บ่นั่นน่ะ ไห้เหือ
เออ
บ่
เอามาเลย
เอาเอ้ย
นี่รอยจูมนี่ โอ้
บ่กินบ่กินมามาไปกับแม่มาลูกมากินกิน
ยครับ
เนี่ยมันอยู่ซื่อ
โอ้โห อืมหวานขับขนาด
เนี่ยแซ่บอยู่ตัวอาใส่เกลือ ใส่เกลือใส่แป้งนัวตัวนี้
มาลายเสือตัวนี้มันก่อน
อืม
ตัวน่ะบ่ได้ใส่หยัง
จะอ่อนเพชรดิ
ลูกคอยประว่ากินแต่ดอกมันหมดมันก็บ่อิ่ม
พอกี่ตีน โอ้ย
อืม
ว่ามึงมากินบ่ มึงกินยัง
เขาเรือ
เจ้าลอยกินขนมกูบ่อยาก
โอ้ยสติงใหญ่เอาเลย
กูเขาบ่เอื้อยมันบ่ได้ลอยบ่
ครับครับผม
เอาไปลอย
มาลูกมาหาแม่มา
มันกินมาลงเลยเขาจริงไงเอาเต็มท้อง
เป็นหยัง
เห็ดถูกสี่เฮ็ด
มันก็บ่ลง
ได้หาดี
นะหากู
แสดงว่าได้อาหารดีได้ไอ้ทิวนี่
โอ้ มึงได้หาดีกับลอยกินอยู่เทิง
ลาบงัว
สมมุติ
อ้วนกินยังนะอ้วน อืมจำแจ่วละลาย
ดินออกมาว่าซู
นะ อะไรลูก แซ่บบ่ เฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดปวก
เบาเสียงเบาเสียง
กูสิไปเริ่มหาจากไซก่อนแล้วมาเอิญเนาะ
โอ้เอื่อย
อืม
ว้า
กลับมา <laughs> ก็เลยสิท้องแก้มกันแหละ
โคตรเนาะ
ไปไหม
แต่กาบอกซี่มันคือบ่ขึ้นมาวนวะ
เก่งครับ
มันเลยบ่ขึ้นมานั่ง
มันแม่ยาย
เอาเฮ้ยคือตัวนั้นเลยบอกคือบ่กินตัวนี้
เบิร์ตตาได้หนิ
เอาดอกเอาดอกให้แน่เอาดอกตัวเป็นดอกให้แน่
กินเบิดแล้วกู
นู่นไหลดอกกันเนาะ
บ่ได้ได้หยอกกันได้เนี่ยหัววัดอันสืบเอง
นั่ง
หัวมอบ
นั่ง
โดนพนันมาเอง
นั่งเอื้อยโป๊ะจ้าเถอะ
เอาดอกใหญ่ให้เอื้อย
มันบ่มีทั้งหนึ่งจูมมันเนาะ คันบ่ล่างคันบ่อะไร
น้อยมูมึงได้ลูกจังตัว
พอเป่าก่อน
สามแม่
ตัวหนึ่งสิบสี่ตัวตายสองตัว
พอเป่าก่อน เป่าก่อนลูกเป่าก่อน
เหลือสิบสอง
นั่นก็เลยสามแม่
ตัวที่สองค่ะ
มันได้สามแม่เลยนะ
ตัวที่สองได้หาตัว
ตัวที่สาม
โมโห
ตัวที่สองก็ได้หาตัว
ตัวที่สามก็หาย
หาอีกเลย
ห้า
ว่าก็ได้หน่อยนะ
ตัวแรกสิบสองสิบสี่สิบสอง
โหคำว่าคืออัน
ตัวแรกนะชิปซีแล้วมันเสียสองโซ่ตัวนั้นมันได้หลาย
แท้
ขอสามตอนเราได้หาแล้วจักมันได้เพิ่มนี่
นี่ครับ
นะเออหมุนหมุนก่อนนะ
คือว่าจังได้บ่ฮู้
นี่ลูกนี่เอาออกมาเลย
ไปล่างเฮ็ดคำบ่กินข้าวกะ
อ่านที่ไหน ไปล่างแล้วแล้วเลย
ทำด้วยทำด้วย ทำด้วย
อ้าวข่าวตัว
อืม
โอ้แสบอันนี้พี่น้อง เฮ็ดหัวปีนี่มันสิแสบไว้คนยังมาห้ามมืออื่นมีคนห้ามแล้วแบบ
นะ อืม
นะ
กินลูกกินนะเออจะตายจะตาย
เอออ้วนมันจีนหอมกับหมา
โทษในการเนาะมันขึ้นหอดตัวได้หันตัวประมาณหึง
เอา เอา
สี่หอมแก้มอ้วนนะสิ หอมแก้มน้องแน่
มันก็เลยเกิดขึ้น
อันอยู่สำคัญหมดจ้ะเนาะ
โอ้บอก มันก็ซ้ำคน
หาหกปี
เออ สี่กะ
เออก็หาปีอัน
เออบ่อ้วนกะเก้า
มันจะเหิงพอแห้ง
เก้าปีเลยอาจารย์กัน
เนาะ
มันจะเหิงเนาะ
ตั้งแต่พ่ออีแม่ยัง
ยังบ่ทันมาอยู่
อืม
บัก อีจูเนียร์กับบักเป๊ปซี่นี่แต่ว่าเมื่อกี้เอ็มมันกินนมนำ
เออ
เฮ้ย
อืม
มาเอามาแต่นั่นมัน หญ้าปะไก่ มันหน่อยอีแม่ละให้ลุงกี้เอ็มมันกินนม
คือเนี่ยถ้ามาบ่ได้ลูกก็บ่
เผือก
ย่างอยู่แล้ว
อีเผือกกับลุงรักมาลุงรัก มันหลัดลงมาแล้วมันบ่เมื่อ
เผื่อก็ได้ลูกแล้วก็
มามาให้แม่มาลูกบอกกินดอกมันสิค่าข้อลูกอืมโดยอันอมมานะนะลูกอมหน้ามันแล้ว
โอ้ ย
โดยโดยโอ้ยเหงื่อ
เรือ
เหงื่อเต็ม
เรือพอกับพ่อก็เป็นเปียกนะ พอแล้ว
ทำไมเอาตัวมันนะลูกอย่าดกจุ่มไร
ครับ
มันแข็งเอาตัวมันนะครับ
น้องมัน
กินแบบนั้นนะนะ
หาเอาตัวบางๆน้อยๆซะ
อืม นะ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 ทางเอื้อยนะ
บอก
คุณ
แซ่บพี่น้องขั้นแกงใส่น้ำมันแห้งแซ่บ
ขางกัน
แกงใส่หน่อไม้อัน
เออเอาโลเอาโล
เฮ็ดปวกเจ็ดสิบ หน่อไม้สามสิบประมาณนี้
เอาเห็ดปวกเก้าสิบซะ
โอ้ยมันก็บ่แซ่บเลย
ไม่เอ้ยให้มันมีแต่ตอนให้ปวกเนาะ
แกงให้แท้
เก้าสิบเลย
อืมแกงกันหล่นๆกับบ่แซ่บอีกได้
พอแล้วเอาละ เพี้ยนบกคักโอ้โห เอาเลือกมาเองลูก
อิ่มแล้วอ่ะ
อืมไม่ได้กินปิ้งนมกับปิ้งไก่
คักแน่ ปลาฉันไปเลย คือบุห้องนอกมินใช่ เนาะ
ยังสั่นอยู่บ้างอยู่บ่
โอ้ย กินปิ่งนม พอแล้ว อย่าไปกินดอกมันเด้ออย่าไปกินดอกมันหรอก กินแต่ตีนมันอย่ามากินแต่ตีน
เอาลูก
อย่ามากินแต่ตีนเอาดอกมันให้พ่อ ดอกมันมันอะไรได้
แซ่บพี่น้อง
เอาน้ำให้พ่อเอาน้ำให้
นะ อืม
อร่อยมาก
ย่างอีก เอาดอกมันออกอีก อมแต่ตีนมันนะลูก
เออเอ้ยกับแซ่บคือกัน
กินตีนมันนั่นนะลูก
โอ้จังแนวแซ่บเนาะเว้ยเนาะ กินโอ้โหกิน
ลองกินแบบนี้
นอนก็ข้อนี่มันยังไม่ทันออกปะ
เอาไปทานไปแล้ว
นั่ง มันมาเพิ่งออกเอาอีกแล้ว
<coughs> มันเริ่มออกเย็นนี่นะ แล้วห้าม
เจ้าก็เต็มแล้วพระเจ้าก็ฝนตกมา
น้องออนจะหมักเด่นเลย
หัว
ว้าวคือ
ลูกตัวนี้เฮ้ย
ทางอื่นก็ยังออก
คือกิน กินเอากินนมครับ
ก็ว่าแล้วเนาะโคกข้างมันโคกบ่ใหญ่
เออกินหมดแล้ว
โคกยังไง
อย่าทั้งว่าวทั้งนะลูกมันสิประดุดลงคอ
โอ้ยอย่าเฮ็ดนะ
มันกินอยู่เดียวนี่นะ มันอย่างซื่อ
อย่ามันจริง อย่ามันกินแต่เกลือแล้วมันมีเกลือ
เออมันมีรสชาติเกลือ
กินเบิดได้ ว่าแซ่บปะ
มาให้ลุงกี้กินน้ำเจ๊ลุงกี้อยู่ไส
อันนี้หักเลย
ลุงกี้เมื่อไร
ยุ่นหัก
คือฮักลูก ย้อนยังฮัก
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งในการดู
มันหลุด มันหลุด มา มา
ไปเล่นผัวไปเล่นผัวไปไปเล่นผัวกับไอ้นะ
ไปที่นั่น
โอ้มันมารอบนี้มันเห็นกระอ้วน
อะไรตัวนั้น อ่ะ ไม่ไหน
ให้อ้ายเห็ดให้บางครั้งเห็ดเป็นบ่ ถามเห็ดได้
นี่ทำลองนั่งดู ลองนั่งดู นั่งดูทำอ่ะ มา
แกงแกงบางอ่อนบ่ ลอย แกงแกงมาหมอเผาแต่หมู ไม่ได้ออกแต่คอกหมู
เอามาพี่
ออกแต่ยามกี่ขาวเยื่อยเปลี่ยนกันยัง
เอามาพี่เอาสิใจหายมา
เผามันกินนมแล้วญาติมันเต็งลูกมัน
ได้แล้วเอามาพี่
กินแล้วเอาเขา
เอาสิใจให้
ลัง มันหิวมันออกมา
ทำสิใจเองวะ
กลัวท่านลูกน้อย
ใส่ลูก นี่ทำใส่ได้แล้วมาเอาสิใจให้
อืม
เนี่ยมันเต็งลูก
ที่หนึ่งที่สองที่สามผมไปรับไปนอน
เออ เอามันกินนมแล้ว
มังกร ตามโดน
มันก็กินนมดุแล้วมันยังน้อยเนาะ
มาพี่มาพี่มาพี่ไว้
อืม อันนั้นอยู่
มาเด้
โอ้ยแบบผ้าวงเนาะ
มาเด้
เอาใจอันนั้นมันตีลูก
ได้ไม่อันนี้
เล่นน้ำก้านให้อ้ายเล่นน้ำ
พี่ พี่ดู
พอเลยเด้อบัดนี้เด้อ
อยากกินในเขาก็อยากกินหักมันบุกลืนจะเป็นหยัง
พอเลยเด้อ
แม่จะเชย อันนี้รถแม่เฮา
พูดไปเล่นทั้งอ้ายพูดลูกไปเล่นทั้งอ้ายพูด ไปเล่นทั้งอ้ายพูดลูก
อย่าเด้อไปบ่ได้ ไปดิ
ตามวงนะโว้ย
เออ
โอ้ ผมหัวอีกตัวเอง
เพิ่นก็มาเพิ่นอย่างเงี้ยแล้วเราให้น้องพอกำลังกินดาวแซ่บๆไปเลยมันนี่
แซ่บปะดิพี่น้อง
เนื้อไปล้างเฮ็ดต่อ
มืออื่นก็เบื่อแล้ว
กินแบบ กินแบบจุใจ
ใส่ตู้เวียน
มืออื่น
เลย
เลยให้น้อยเอือเนาะ
แกล้งมืออื่นนี่
กับมันได้ลายเนาะ
แบบจุใจเลยมัน
ย่างแกงแล้ว
เดี๋ยวเพลงละโงกออก
คัก คักอหลี